สวัสดีครับอยู่กับช่องอีสานบ้านเฮานะครับวันนี้สิพามา ยักเบ็ดครับนี่ยักเบ็ด วิธีผูกอกผูกหยัง แล้วก็ ตะขอเบ็ดที่ผมใส่นะครับ นี่ครับ อันนี้ครับ เบอร์สิบหกครับ ผมใส่ตะขออันนี้เบอร์ยี่สิบหก สายผมใส่ก็สิเป็น สาย พี อี นะครับ สาย พี อี แล้วสายที่ เอามายัดอก เฮ็ดอกเป็ด ผมใส่เป็นสายเอ็นนะครับ เพราะว่าสายเอ็นมันสิบ่กอครับเวลาเราเฝ้าใส่เหยื่อใส่หยัง เฝ้าใส่เบ็ดมันสิบ่กอเอามาเบิ่งวิธีมัดอกก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมก็มัดอกไว้แล้วหมดแล้วนะครับ ผมให้เบิ่งครับมัดมัดอกแล้วมันสิเป็นจั่งซี้ นี่ผมมัดอกไว้แล้วหมดแล้ว มัดไว้แล้ว ผมสิสิมาสาธิตการมัดอกให้เบิ่งนะครับ อ่าสมมุติ อันนี้คือคันเบ็ดเฮานะครับ นี่คันเบ็ดเฮามาจับมากะประมาณ กะประมาณที่เอาเฮาสิเอาครับเฮาใส่ เฮามัดธรรมดาเลยครับ สอดเข้ามานี่ รอบหนึ่งครับมัดธรรมดาเลยธรรมดารอบหนึ่ง กดไว้ครับอันนี้กดไว้ กดไว้แล้วก็ม้วน ม้วน เข้าทั้งหัวก่อนนะครับ สมมุติอันนี้คือหัวเบ็ดเข้าทั้งหัวก่อนหนึ่งรอบปึ๊บดึง เอากันเลี่ยงให้มันตรงกันครับ ดึงหนึ่ง สองม้วนเข้ารอบสอง นี่ม้วนจั่งซี้ครับ สี่เข้า รอบสี่ ผมใส่สี่รอบนะครับ แล้วก็มองนี่ว่านี่อยากให้มันงามเอามาเลี่ยง เอามือเลี่ยง เลี่ยงสายครับ เลี่ยงนะ ให้ติดกันครับนี่สีงามครับอ่ะ งามเลยครับ ค่อยเห็นว่าเห็น สีใสนี่ครับ นะ ประมาณนี้ แล้วก็ มาข้างล่างประมาณ นี่ครับ ประมาณ กดไว้ นี่กดไว้ประมาณนี้ เข้ากับม้วนคือเราครับม้วน ม้วนคือเฮ็ดที่แรกครับแล้วก็ หนึ่ง นี่ครับหนึ่ง สี่คือเราครับ สอง สาม สี่ไป เลี่ยงคือเก่าครับนี่เลี่ยงสายคือเก่า เลี่ยงให้ติดกันคือเก่าดึงให้แน่น นี่ ซ้ำนี้ครับ มัดบกเรียบร้อย ถ้าก็เอาธูป ตัดเลยครับ ธูปตัด ตัดเสร็จถ้าจี้จี้เลยครับจี้ เห็นมันมือนะครับต้องจี้จี้แล้วกดไว้ จี้แล้วกดไว้ ทั้งสองเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย จี้จังซี่ แล้วกดไว้ นี่ครับสนี่ อยู่ครับนี่เนาะ งามพร้อม เห็น อ่ะต่อไปไม่อยากเบ็ดใส่ขั้นครับ อยากเบ็ดใส่ขั้นเขาใส่ผมใส่ สายพีครับนี่เบ็ดใส่ขั้นสายพี อยากเลยครับ วิธีมัดวิธียักเบ็ด จับ จับทั้งสี่ครับนี่จับ จับของตะขอมันให้มันลงข้างล่างปึ๊บ ทบเสือกให้เป็นทั้งสี่ครับ วางข้างบน วางเสือกข้างบนปึ๊บกำไว้ให้มันเป็นห่วงครับกำกำไว้กำห่วงไว้กำห่วงพร้อมตะขอเบ็ดไว้สีมันอยู่มาสองเส้น วันนี้ถ้าจับเส้นสั้นมาเส้นน้อยเข้าเส้นสั้น มาม้วน ม้วนเลยครับม้วน หนึ่ง สอง นี่สอง สาม สี่ สี่รอบพอครับแล้วก็เอาเส้นสั้น เสียบเข้าหูที่เราเฮ็ดไว้ตอนแรก เสียบเลยครับแล้วก็ดึง ดึงมันสิอยู่เลยครับ อยู่เลย อยู่เลย อยู่แล้วนี่มาล่น ล่นเก็บเสือก ล่นเก็บเสือก ตัดลงเส้นสั้นนั่นแหละครับ ไม่นั้นเพราะเขาบ่เอาเขาสิเก็บ พอล่นถึงก็เอามือบีบ เอามือถึงเอามือบีบ ซ้ำนี่ครับ ดูครับ ตัวโอ้โหว่าตัวสองสามโลแล้ว สี่ห้าโลผูกที่สิแบบบ่มีหลุดครับขันบ่ขาด เนี่ยเอาคันเบ็ดมา คันเบ็ดที่เฮาผูกอกไว้แล้วเลยครับ เฮากอใส่อกมาเลย กอไปใส่อกมัน กอใส่อกปุ๊บถ้าดึงมาปุ๊บ เฮามัดหัว มัดหัวเฮากดไว้ถ้าก็ม้วนม้วนคือมัดอกไว้แบบนี้นะครับ ม้วนลงไป หนึ่ง สอง สมีครับสองเทียแล้วก็ตัด ตัดเลย ตัดแล้วนี่เอากลับมามัด มัดธรรมดาอีกมัดธรรมดาคือสอดสอดเข้าไป สอดเข้าไปนี่สิ แล้วก็มัดมัดธรรมดานั่นแหละครับ หนึ่งรอบ สอดเข้าไปอีกมัดอีกรอบนึงครับ สองรอบ อ่ะ สนี่ก็อยู่แล้วครับ นี่รุดครับเดี๋ยวแล้วครับขั้นหนึ่ง ออกใส่เลย ผมสิมัดให้เบิ่ง อีกอันนึงนะครับ อีกอันนึง เห็ดหอมคือเก่าครับ เห็ดหอมคือเก่า แล้วก็ใส่ไปที่เราจับ หมดหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มาเสียบเขาหู้เอาเสียบน้อยเสียบเขาหู้ครับ เสียบเขาหู้แล้วเขาก็ดึงครับ เสียบน้อยเสียบหู้แล้วเขาก็ดึงดึงมันก็สิอยู่เลยครับ นี่ครับ มันสิอยู่เลย เขามีรุดครับมัดเลยมีรุด ดึงแน่นปานไหนให้แน่นปานนั้นครับ ให้ดึงแน่น แล้วก็มาล่น คือเก่าแล้วครับ เอามือบีบ คันเบ็ดหน้า ใส่คันเบ็ดมา เอากระเสียบขอคือเก่า ขอแล้วก็ถึงมา ขอใส่ ถึงมา มาปลายมัน แล้วก็คือเฮามัดตองเลยครับม้วน ม้วนแล้วก็หนึ่งดึง ม้วนอีก ดึง สองรอบครับ กระตัด สองรอบแล้วครับเอาตัด แล้วก็สอดเข้าไปในนี่ในเชือก กับมัดมัดธรรมดาเลยครับมัดเงื่อนธรรมดาหนึ่ง มัดอีกรอบหนึ่ง สอดเข้าไป แล้วมัด สอง นี่ครับแล้วครับพอมีรุดครับทั้งเทิง ทั้งเทิงมันมันจังสี่ก็ได้ครับมันบ่ค่อยสำคัญไหนมันสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ มองนี้พี่น้องมัดดีๆแน่นๆมันก็สิโอเคเลยครับ นะครับคลิปนี้ก็สั้นๆครับเอาไว้สักนี้แหละครับ มาสอนวิธีผู้ใดฮู้แล้วก็ผู้ใดเก่งแล้วก็ใช้วิธี ก็แนะนำกันมาได้แต่ผู้ใดบ่ฮู้ก็ใช้วิธีผมได้ครับ อ่ะครับสวัสดีครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง